มาครับวันนี้ พามาขุดมันนะ มันเทศนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ <laughs> ปลูกแบบปลอดสารพิษ ดูเลยนะฮะแบบปลอดสารพิษ ปลูกแบบอินทรีย์ นี่นะ นี่เลยนี่เลย นี่มีหัวอยู่ ถึงจะเล็กแต่ก็มีนะครับ ต้นหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ สวยๆเลย สวยๆเลย <laughs> เลย เย็นกันไปเลยนะ อืม หนึ่งเงานะฮะ นี่เป็นหนึ่งเงา จุนปูนเลย นี่ สวยๆเลย เงา เงาไปเลย นี่เลย สวยๆเลยนะฮะโอ้ขาดที่ก็ กำลังสวยพอดีเลย ดูเงานี้นะฮะ เมื่อเงานี้ สุดยอดเลยเนี่ย
อืม
หนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวหกหัวเจ็ดหัวแปดหัวนะ ดู ดูต้นนี้นะฮะดู เอานี้นะฮะ มันเทศ ของเราปลูกแบบ อินทรีย์ ปลอดสารพิษ คนกินนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม่เคยใช้ยาเลย
อืม
นี่เลยนับหัวเลย หนึ่งหัวนะฮะสองหัว สามหัว สี่หัว ห้าหัวหก เจ็ด แปดเก้า สิบ เอ็ด สอง หมดแล้วสิบสองหัวฮะ มีขี้เหลาหัวหนึ่ง